Merry Merry Christmas Merry เอ้าไม่ใช่เหรอคะคนละวันเหรอคะ อ่านึกว่าวันคริสต์มาสไม่ใช่เหรอคะลูก โอ้โห อยากถ่ายด้วย โอ้โห Happy birthday to you โอ้เด้งไปเด้งมาลูก <laughs> เดี๋ยวคุณพ่อลองปรับแสงลดลงนิดนึงมันจะดูดีไหมพ่อดูนะครับปึ๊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 บโอ้สวยอ่ะ โอ้อย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆโอ้โห อุ้ยถ่ายถ่ายวิดีโอ <laughs> โอ้อะไรในโลก Happy Birthday to bokeh สุขสันต์วันเกิด bokeh เยอะมากเลยอ่ะ โอ้โห เป็นการ์ดที่ทำเองกับมือดูสิเพื่อนๆ เยอะมาก โอ้โห มีจดหมายนี่จากกิ่งทองและหอมมีอะไรคืออะไรไม่รู้ค่ะคุณพ่อไม่รู้นะคะ <laughs> เยอะมากนะครับ แล้วก็มีสติกกุ้งสติกเกอร์เยอะมากเลย อันนี้เอามาจากไหนลูกมาจากไหน
เพื่อนค่ะ
เพื่อนๆที่ห้องวันนี้เหรอ หนูเหรอคะลูกวันเกิดหนูใช่ไหม คุณแม่เอาอะไรไปเลี้ยงเพื่อนๆวันนี้คะบอกได้ไหม
โดนัท
โดนัทเลยเหรอ โอ้โหทุกคนได้รับประทานอร่อยทุกชิ้นเลยใช่ไหมลูก ใช่ไหม
คนคนหนึ่งไม่ได้รับเพราะว่ามีมีเพื่อนคนหนึ่งแย่งไปแล้ว
เอา ให้เลยค่ะ
ขอบคุณคุณครูส้มโอและคุณครูเจที่ช่วยจัดงานวันเกิด ให้หนูนะคะ
แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆหน่อยสิเพื่อนๆเอาของให้เยอะมากเลยลูก
ขอบคุณเพื่อนๆที่เอาสติกเกอร์การ์ดอย่างเช่นบ้านตุ๊กตา แล้วก็การ์ดของขวัญวันเกิดให้หนูนะคะ
เยอะมากเลยนะลูกเนาะหนูเอาถุงไปใส่เลยใช่ไหมลูกนี่ค่ะเห็นไหมเพื่อนๆรักหนูทั้งห้องเลยนะลูกนะอ่าขอบคุณเพื่อนๆโบเก้ด้วยนะครับ ของเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ยังมีของขวัญพิเศษอีกสองชิ้นนะครับ ที่เฝ้ารอมานานนะครับ ก็มีของคุณแม่นะครับ ผมเราไม่ได้นัดกันนะคะ แล้วก็ของคุณพ่อค่ะ ลองเทียบกันเลยค่ะ ว่าใครใหญ่กว่ากันนะครับ ผม
แต่ของพ่อมานะจ๊ะ
ยืนเลยยืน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 
นี่ไง
โอ
ของซอของซ้อที่
กระเป๋า
หนูได้ขวดน้ำกระเป๋าตุ๊กตาบาร์บี้แล้วก็
อืม
อะไรข้างในนี่ขอเปิดดูได้ไหมกล่องดินสอขอดูหน่อยซอ
กล่องดินสอ
อันนี้เป็น
ทิป
ไม่บอก
ของ
นะครับจาก
ราคา
ดิสนีย์สมิเกิล
Honda เราเจริญยโสธรนะครับซอทิปนะครับคิดถึงโบเก้ทุกปีว้าวสุดยอดเลย เลยเปิดของใครก่อนเปิดเลยลูกเปิดเลยเปิดแบบอังกฤษเลยลูก
เอาของแม่
โอ้โหถ้าเปิดแบบอังกฤษคือ จะไม่ได้ใช้กระดาษห่ออีกต่อไปนะครับเพื่อนๆครับ
อยากได้มากเล
อะไรอ่ะ
ย
เอาอีกแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เห็นจึงก็ได้แล้วเหรอ
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะลูกคืออะไรแกะให้หมดก่อนแกะให้หมดก่อนแล้วบอกเพื่อนๆมันแพงเกินไปมันคืออะไรหันมาให้เพื่อนๆดูสิครับผมมันคือ
มันไม่มีใบ กล้องถ่ายรูปสีชมพู
โอ้ครับถ่ายได้ไหมแม่นี่กล้องคาเมล่าคิดเด้อลูก
ถ่ายได้ค่ะพ่อถ่ายได้ก็นี่ไงคุณแม่ไปซื้อ memory ให้เรียบร้อยค่ะ
โอ้โหมี memory มีถ่ายวิดีโอ โอ้โห
ไปซื้อลงไปซื้อ
มีกล้องด้วยโอ้ รักกันมากเลยค่ะแม่ก็ยังไม่อาบน้ำนะเพื่อนๆค่ะ <laughs> คุณพ่อซื้อหุ่นยนต์ให้
อ๋อหนูไม่ใช่ผู้ชาย
อืม ก็ไม่ใช่ผู้ชายก็แต่คุณพ่อเป็นผู้ชายไงคุณพ่อก็เลยซื้อมาให้หนูแกะแบบไหนแกะแบบไหน แกะแบบฝรั่งเพื่อนๆครับต้องฉีกให้ไวค่ะแบบตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ฝรั่งค่ะ
โคมไฟตุ๊กตา เอาไว้อยู่หัวเตียงก่อนไหว้พระนะแม่อ่านหนังสือไม่ได้ค่ะเป็นเนี่ยต้องฝั่งนี้ค่ะตัวนั้นนะคือฝั่งนี้ค่ะมาดูฝั่งนี้ค่ะเนี่ยคือตัวนั้นแหละค่ะ
อ่านหนังสือเหรอคะ
นั่นแหละค่ะแสงมาในแหละค่ะแล้วก็
ต้องเสียบปลั๊กด้วยเหรอ
ชาร์จแบตค่ะชาร์จแบตเสร็จร้อยปุ๊บแล้วก็เอาไปไว้ที่หัวเตียง
เปิด
อ่ะขอบคุณพ่อกับแม่หรือยังเอาไม่เห็นมาขอบคุณพ่อเลยไม่เห็นตื่นเต้นอะไรเลยใช่ไหม มากอดพ่อสิมากอดพ่อมากอดพ่อมากอดพ่ออุ้ยลูกไม่ต้องขนาดนั้นเลยลูกโอ้ย โอ
อะไรไหว้พ่อกี่ครั้งเมื่อกี้
้ยเจริญเจริญเจริญสามครั้งค่ะโอเคครับผมอ่ะพอแล้วลูกพอแล้วทดสอบสิคุณพ่อซื้อให้กดหนึ่งครั้ง อีกครั้งหนึ่ง สองครั้งสว่างขึ้นสามครั้งสุดยอดเอากดเร็วจังเลยค่ะโอ้โหไว้ที่หัวเตียงนะครับผม
อืมน่ารักด้วยเป็นอะไรน่ะ
สวยไหม อ่าเป็นฮิปปาค่ะ
อ๋
ฮิปโป
ฮิปปาสวยม
อ
เหมือนวัวเลย
ากสวยโอ้สว่างนะนี่เพราะว่าคิดว่าไม่สว่างอ่ะ
ต่อไปลำดับสี่
อืม
โอ้โห สวยมากมันถ่ายได้จริงเหรอลูกไหนหันมาหาพ่อสิ อ่ะกดค้างไว้สิ เฮ้ย ใช้ได้จริงนี่นะ โอ้มีเมนูหลายเมนูด้วย
อืม
อ่าไหนไหนลองถ่ายสิถ่ายให้คุณพ่อสิอ่ะโชว์สิ
กดถ่ายตรงไหน
กดตรงนี้ค่ะข้างบนนี้ครับผม
อืม
อ่ะหันมาหาพ่อสิถ่ายพ่อสิ
เอ้า
ถ่ายเลย
ไม่ยาก
นั่นแหละหนึ่งสองสามเลย โอ้ถ่ายได้จริงๆด้วยเดี๋ยวเอาภาพลงไปที่คอมพิวเตอร์ได้นะครับผม
ใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง BOKEH TV
สุขสันต์วันเกิดเก้าขวบนะครับคุณครับสวัสดีครับ
เปียกเปียก